ไปค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้จะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ป้าป้าก๋วยเตี๋ยวแน่จ้า สั่งก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ สั่งไปบ่ถึงห้านาทีฝนก็ตกลงมาเลยค่ะ นั่งท่าค่ะบัดทีนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วจ้านี่ก็มานั่งท่ารอฝนให้มันหยุดจ้ะกลับบ่ได้ค่ะทุกคนฝนมันตกแรง หลังจากที่ฝนหยุดแล้วก็ฟ้าวกลับมาห้องเลยค่ะฟ้าวมาแกะหน้าตาประมาณนี้เลยจ้ะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเส้นบะหมี่เหลียงนะ เส้นบะหมี่เหลืองค่ะทุกคน กับน้ำซุปแซ่บๆนัวๆเลยจ้า เส้นเหนียวนุ่มหนึบเลย <laughs> แซ่บค่ะทุกคนจ้ากินกับนี่เลยค่ะ กินกับนี่เลยจ้าทุกคนจ้ามะระค่ะ เข้ากันดีขนาดเลยจ้ามะระจะออกขมๆนิดๆแต่ก็บ่ขมหลายเนาะจ้ะสำหรับคนที่กินมะระเนาะถ้าคนบ่กินมะระก็จะว่าขมอะจ้ะมะระสดๆค่ะแซ่บๆเลยจ้ะทุกคนมาเด้อจ้ากินก๋วยเตี๋ยวไก่นำกัน เที่ยงนี้ค่ะหมู่เจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะทุกคนค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เป็นคลิปกินก๋วยเตี๋ยวส่ำนี้ล่ะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้าสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งแล้ว อันนี้ก็กินเส้นหมดแล้วจ้ะก็สิเหลือแต่ตีนมันน่ะจ้ะตีนไก่ถ้าว่าบ่หมดก็จะหมดคือเก่า ไปจ้าทุกคนจ้าส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีจ้า